เหตุการณ์ที่นครปฐมถูกไหมฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าซอทุยคือคนก่อเหตุ ทีมงานถ้ามีผังตัวบุคคลเอาขึ้นจอเลยนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องรอเนี่ยนะฮะ ประเด็นก็คือเป็นเหตุการณ์เห็นบอกว่าพี่ทำร้ายน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดการน้องสะใภ้
ใช่
จนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ตอนตำรวจเข้าไปตรวจสอบคุณผู้ชมฮะเขาไปเจอร่างน้องผู้หญิงชื่อว่านิวพิวใช่ไหม
ค่ะ
นิวพิวเนี่ยคือน้องสะใภ้
ค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าซอทุย ซอทุยเนี่ยเขาทะเลาะกับเทวาตามในผังเลยนะฮะเขาเป็นพี่น้องกันซอทุยเนี่ยซัดกับเทวา แต่เอาอาวุธมีดเนี่ยไปทำร้ายเมียของเทวา ซึ่งเป็นน้องสะใภ้ชื่อว่ามิวพิว โดยล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยปมทะเลาะมันเกิดจากอะไรจ้าเม
ปมทะเลาะเนี่ยเกิดจากว่าเมียของซอทุยคนก่อเหตุเนี่ยตั้งท้องและทำกับข้าวอยู่ซอทุยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านก็เลยต่อว่าน้องชายกับน้องสะใภ้ว่าทำไมไม่ยอมช่วยเมียที่ท้องเนี่ยทำกับข้าวก็ตะโกนด่ากันไปแล้วก็โมโหกันค่ะหลังจากนั้นเนี่ยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมากลายเป็นว่าทางด้านของซอทุยเลยจับมีดมาแทงทั้งสองคน
ล่าสุดมีวงจรปิดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วงจรปิดเนี่ยช่วงก่อนเกิดเหตุและก็หลังเกิดเหตุจะเห็นว่าตอน สิบแปดนาฬิกาซอทุยนะครับคนก่อเหตุขี่ Honda Click เข้ามาในซอยใช่ไหมและเจอกับน้องชายกับน้องสะใภ้ซึ่งไม่ยอมช่วยเมียตัวเองทำกับข้าว
อืม
นี่ แค่เขาไม่ช่วยเมียทำกับข้าวเนี่ยนะซอ
อืม ค่ะ
ทุยด้วยนะฮะนี่ ซอทุยเนี่ยทำร้ายทั้งน้องตัวเองกับน้องสะใภ้คิดดูก็แล้วกัน แล้วมีวงจรปิดตัวไหมเม
หลังจากก่อเหตุเสร็จค่ะก็จะเห็นทางด้านซอทุยขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Click สีแดงออกจากซอยไปเพื่อจะหลบหนีจนกระทั่งตอนนี้ค่ะ
คือตอนนี้ก็ยังหนีอยู่ทุกป่ะเมย์
ใช่ใช่ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเราเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะไปเจอคนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าน้องนีน้องนีเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าทางเทวากับพิวพิวเนี่ยเขานั่งบ่นเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางด้านซอทุยเองเนี่ยคือ จะให้เมียตัวเองเนี่ยไปซื้อกับข้าวใช่ไหมแล้วแล้วทำไมนะครับเมย์
คือเหมือนกับว่าเมียเห็นกลับมาขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเห็นเมียตัวเองแล้วกำลังท้องอยู่ด้วยต้องทำกับข้าวคนเดียวให้คนทั้งบ้านกินทำไมน้องชายกับน้องสะใภ้ที่สบายดีเนี่ยไม่มาช่วยเมียให้เมียเหนื่อยอยู่คนเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องชายกับน้องสะใภ้คือเทวากับพิวก็มานั่งบ่นกับคุณนีเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
ว่า
เนี่ยคือไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะแต่ว่าพี่สะใภ้ก็คืออซาเนี่ยใช้ให้ไปซื้อกับข้าวเขาก็ซื้อมาแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยไหมอซาเมียคนก่อเหตุบอกไม่ต้องช่วยเดี๋ยวพี่กินเองเพราะพี่จะได้กินรสมือตัวเองเดี๋ยวพี่ทำเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ กำลังจะบอกกำลังจะบอกว่าก็คนท้องให้ไปซื้อกับข้าวก็ไปซื้อให้แต่คนท้องเนี่ยก็บอกไม่ต้องช่วยเขาก็เลยไม่ช่วยแต่เขาซื้อกับข้าวให้แล้ว
เออไปซื้อ อ่า ใช่ ใช่
แต่ซอทุยเข้าใจผิดคิดว่าเมียกูท้องทำไมพวกมึงไม่ช่วย
อืม
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมตอนซอทุยไปแทงน้องสะใภ้บอกน้องสะใภ้กระเสือกกระสนมาตายหน้าห้อง
ใช่
มีเสียงของทางญาตินะฮะก็คือคุณนีเล่าเรื่องนี้ให้ฟังฮะ
ค่ะ
กลับมาจากทำงานเห็นเมียมาทำทำกับข้าวเขาก็เลย
อืม
บอกน้องผัวเมียเขาว่าทำไมไม่ช่วย
อา
ไม่ช่วยพี่สาวเขาเขาก็โกรธแค้นอยู่อย่างนี้แต่ถามน้องเขาน้องเขาบอกว่าเขาทำกับข้าวอ่ะ
อา
พี่สาวเขาไม่ค่อยชอบก็เลยเขาทำเองค่ะบอกแต่เครื่องเครื่องที่ทำกับข้าวอ่ะเขาเตรียมให้ทุกอย่างแล้ว
อ๋อ อืม
เขาก็เลยใส่อารมณ์แล้วก็ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกแล้วก็ไปดึงมา
อืม
เขาไปดึงข้างนอกมาแล้วก็ไอ้สองคนนั้นอ่ะเขาก็เลยบอกว่า
อืม เออ
เออสงสัยเขาเราอยู่เนี่ยเขาไม่ชอบละมั้ง
อืม
ไอ้นมพอไปดึงมาแล้วก็เอามีดมาแล้วก็วิ่งมาจากห้องนะวิ่งมาเอา
อา
น้องชายเนี่ย แล้วเมียมันก็ทำกับเขามันรู้ว่าผัวเขาเอามีดมาใช่ป่ะเขาก็วิ่งตามมาวิ่งตามมาเขาก็เลยบอกเรียกเจ้าของห้องเนี่ยปิดประตูให้น้อยเนี่ยเอามีดไปแทงแล้วแต่ในนี่ไม่มีใครได้ยินเลย
อา อา อืม
พอมาเจอกันเนี่ยมันก็สู้กันแล้วใช่สู้กันแล้วแบบมันก็น้องชายมันก็ปกป้องตัวเองอ่ะมันก็ปกป้องตัวเองอ่ะมันก็แทงแบบเมียมันก็มาท้องมันก็แบบ
อืม อา
แทงน้องเขาเขาก็ไม่ยอมมันก็แบบก้านอ่ะ
อืม
ไม่ให้แทงอย่างไงก้านมันโดนก็โดนไปมันก็แบบไม่กลัวแล้วชีวิตตัวเองอ่ะมันก็ถ้าผัวมันแทงมันก็แทงไปมันอย่างเงี้ยหนูก็เลยวิ่งมาบอกว่าคนท้องออกมาออกมาแล้วก็พอไปจับมีดเนี่ยมันเลือดออกหนูโดนเลือดเสร็จหนูเลยน้อง
อาเมียก็มา อา
ผู้หญิงอ่ะโดนตรงท้องเนี่ย
อาใต้ราวนมแล้วผู้ชายโดนตรงไหนบ้าง
ใช่ผู้ชายอ่ะโดนตรงเนี้ยเยอะมากเลยเหมือนใช่โดนเยอะ
อ๋อโดนอ๋อโดนแขน อา
ก็เลยโดนเสร็จมันก็วิ่งออกไปผู้หญิงอ่ะไปล้มอยู่ตรงนั้นมันก็เหมือนหมดแต่พี่สาวเขาอ่ะติดต่ออยู่
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยทางโน้นมันก็ยังคุยกันอยู่แหละ
อา
เขาจะคุยกันว่า อย่าเอาเรื่องได้ไหมเขาพูดอย่างเงี้ย
อา
แค่เราตกลงคุยกันเคลียร์กันก็พอเขาพูดอย่างเงี้ย
เออแต่เรื่องมันไปถึงตำรวจไทยแล้วเนาะเออ
แต่แต่คนทางแต่ หนูคิดว่านะผู้ชายคนนั้นต้องอยู่กับคนนั้นแหละไอ้มันให้มาคุยไง
อืมๆ
แต่พี่สาวก็รู้แหละแต่พี่สาวก็บอกว่าอย่าเอาเรื่องได้ไหม
อา
แล้วเมียเขาคนท้องบอกว่าอันนี้เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ก็
อา
ตำรวจเข้าจัดการเอง
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับเมียซอทุย
อืม
เราก็พยายามถามเมียซอทุยซึ่งท้องแล้วทำให้ซอทุยโมโหว่าน้องชายกับน้องสะใภ้ไม่ช่วยปรากฏเมียเขาเนี่ย
ค่ะ ใช่
เห็นบอกว่าเออเมียซอทุยนะเมียซอทุยยังไม่อยากพร้อมจะตอบใช่ไหมเมย์
อืม ก็คุยกับผู้สื่อข่าวอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ
แต่คุยนิดนึง เห็นบอกว่าตอนนี้ซอทุยหนีใช่ป่ะเมย์
ใช่ซอทุยหนีค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าเสียใจเหตุการณ์นี้ยังยืนยันว่าติดต่อซอทุยไม่ได้ขอฟังเสียงเมียซอทุยหน่อยฮะคนที่ตั้งครรภ์ฮะ
ใช่
တစ်ဖက်လည်းယောက်ျားပြောပြမတတ်တော့ဘူး။
เสียใจมากค่ะ ฝั่งโน้นก็
ไม่เสียใจ
แฟนฝั่งนี้ก็น้อง ไม่รู้จะทำยังไงเสียใจมาก พูดไม่ถูกเลย
ที่ซอทุยเนี่ยคือเขามีปัญหากับน้องชายเรื่อง ไม่ยอมทำช่วยทำอาหารอย่างเดียวหรอหรือว่ามีเรื่องปัญหาอย่างอื่นด้วย
ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะเรื่องทางกับข้าวนี่แหละค่ะ
เรื่องเดียวเลย
ใช่ค่ะ
เออไม่มีเรื่องไม่เคยทะเลาะกันเรื่องอื่นเลย
เหมือนพี่คนนี้ ไม่มีค่ะพวกข้าอยู่กันรักกันเหมือนพี่น้องกันแท้ๆเลยค่ะ
ครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอแสดงความเสียใจกับทางด้านของน้องสะใภ้ที่เสียชีวิตด้วย